สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็จะพามา กินแกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้นนะคะ นี่ค่ะ แกงไก่บ้าน ใส่วุ้นเส้น หอมนะคะ หอมเครื่องแกง เครื่องแกงก็มี ตะไคร้ หัวข่า ขมิ้น หอม กระเทียม แล้วก็มะแขวนหรือมะแข่นนะนะ แล้วก็มีต้นหอมผักชี ใบมะกรูด แล้วก็มีใบกะเพราแดง ใส่พอมันหอมๆนะคะ พี่น้อง แกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้นง่ายๆ อร่อยอร่อยหอมๆ ไก่นี้เราก็ซื้อมาตัวหนึ่ง ร้อยหกสิบบาทเนาะ เป็นไก่บ้าน แต่ว่าเรา เอาแกงไปครึ่งหนึ่งแล้ว เราแกงไปทำบุญที่วัดเนาะ ครึ่งหนึ่งแล้ว วันนี้มันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งซีกเนาะ เราก็มาแกงใส่ วุ้นเส้นนะคะ บ้านเพื่อนๆเคยทำไหมคะ ถ้าใครไม่เคยทำก็ลองทำดูนะคะ มันจะอร่อยมากๆ หอมเครื่องแกงนะคะ แกงวุ้นเส้นใส่ไก่บ้านนะ หรือว่าแกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้นก็ได้ เครื่องแกงหอมๆ ว่าทำไมเราถึงใส่ขมิ้น กูรูจะใส่ขมิ้น ทุกอย่างที่มันเป็นของคาวนะคะ อย่างแกงหน่อไม้ดองก็ให้มันเป็นสีเหลืองหน่อยๆ มันจะได้หอมๆ มันจะตัดคาวเนาะ แกงไก่แกงอะไรก็ตาม กูรูก็จะใส่ขมิ้นไปด้วย ใส่ให้มันหอมแล้วก็ตัดคาวเนาะ พริกที่เราใส่ที่เราโขลกก็ไม่ต้องโขลกให้มันละเอียดนะคะ โขลกละเอียดมันจะไม่อร่อย ต้องให้มันหยาบๆหน่อยนะคะ ตะไคร้หัวข่า ตะไคร้กับหัวข่า แล้วก็ขมิ้นเนี่ย เราจะต้องโขลกให้มันละเอียด แต่ว่า พริกกับหอมกระเทียมเนี่ย ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เรากินเข้าไปแล้วมันจะ ได้รสชาติที่มันยังไง อร่อยหอม แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ